เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวจิรารัตน์รักเงิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุง ดุจหยาดฟ้าฉโลมไทย ให้สมาน มหาวชิราลงกรณ์บวรการ เทพประธานมาสถิตนิมิตชัย ท่านคณะกรรมการที่เคารพคะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นกษัตริย์ที่เหนือกว่ากษัตริย์ ทรงงานหนักและเหนื่อยที่สุดในแผ่นดิน พระบารมีแผ่ไพศาลปกคลุมไทยทั้งประเทศ ที่ใดมีประทีปที่นั่นย่อมมีแสงสว่าง ส่องนำทางทั่วแคว้นไม่เว้นแม้แต่แดนทุรกันดาร 28 กรกฎาคม วันแห่งความสุข และความภาคภูมิใจของประสงค์นิกรชาวไทย กษัตราผู้ยิ่งใหญ่ ทรงนำไทยให้พ้นภัย ล้อมรวมดวงใจด้วยพระราชกรุณาธิคุณอันเกริกไกร ดังนี้ ประการแรก พระมหากรุณาธิคุณแห่งการปกครองด้วยราชธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปกครองแผ่นดินด้วยพระราชธรรม ทรงดำรงพระราชอำนาจ เพื่อประโยชน์ชาติและราษฎรเป็นสำคัญ ดังพระบรมราโชวาทตอนหนึ่ง ความว่าการปกครองที่ดีที่สุด คือการปกครองที่ทำให้ประชาชนมีความสุข ประการที่สอง พระปรีชาสามารถด้านการพัฒนาประเทศและเทคโนโลยี พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ยุคใหม่ที่มีพระปรีชาสามารถด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทรงสนับสนุนการพัฒนาประเทศสู่ยุคดิจิทัล ทรงเน้นความสำคัญของการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ดังพระบรมราโชวาทที่ว่า ความรู้คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการพัฒนาประเทศ พระองค์ทรงเชี่ยวชาญด้านการบิน เป็นนักบินที่มีทักษะสูง และทรงนำความรู้ทางการบินมาพัฒนาประเทศในหลายมิติ ประการที่ 3 พระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ทรงริเริ่มและสนับสนุนโครงการต่างๆ เพื่อฟื้นฟูป่าไม้ การจัดการขยะ และการลดมลพิษ ประการที่ 4 พระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันการศึกษาและการพัฒนาเยาวชน พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ทรงสนับสนุนการพัฒนาระบบการศึกษาให้ทันสมัยและมีมาตรฐานสากล ดังพระบรมราโชวาทที่ว่า เยาวชนคืออนาคตของชาติ การลงทุนในการศึกษาคือการลงทุนในอนาคตของประเทศ พระองค์ทรงเข้าใจปัญหาและความต้องการของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการรับใช้สังคมและประเทศชาติแก่เยาวชนไทย ทุกพระราชกรณียกิจ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข แก่ทวยราษฎร์ ทุกพระราชจริยวัตรประทับตราตรึงใจแก่ประสบนิกร ทุกโครงการในพระราชดำริ อำนวยผลแก่มหาชนชาวสยาม ทุกกระแสพระราชดำรัสยังความปลื้มปิติให้แก่ประสบนิกรชาวไทย ทุกพระบรมราโชวาทประเทืองปัญญาแก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงเป็นที่รักยิ่งของประสบนิกรชาวไทย เอ่ยพระโอษฐ์ไต่ถามตามถึงเหตุ สายพระเนตรมองความตามถึงผล ยื่นพระหัตถ์มอบสุขไทยทุกคน หยัดพระชนชีพเอื้อเพื่อแผ่นดิน สวัสดีค่ะ
ครับ จบลงแล้วนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 นางสาวจิรารัตน์รักเงินจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุง